เรื่องทั้งหมด มันเป็นเพราะผมเลยอ่ะ ผมอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ดาวโดนไล่ออก ทำให้ดาวต้องอับอาย ผมนี่มัน
มันหน้าหมันไส้ เป็นอะไรเนี่ย
ก็ซ้อมไว้ไงหน้าหมูภาพนี้ไงที่คุณสายฟ้าเขาอยากเห็นแต่ก็ไม่ได้เห็น บอกได้แอมข่อยเดี๋ยว
แต่นี่ก็คิดอยู่นะคะว่าทำไมไอ้คุณสายฟ้าเนี่ยมันถึงยอมปล่อยให้น้องดาวเนี่ยหลุดออกจากการสอบสวนได้ง่ายๆ มันจะมีแผนอะไรตามมาหรือเปล่าคะ
แต่จะว่าไปเนี่ยหน้าแมวก็อ่านเกมเก่งอยู่นะรู้ว่าเอชาเนี่ยไม่มีทางไล่หน้าหมูออก
แต่ลึกๆแล้วน่ะ หน้าแมวก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นหรอกนี่ก็ยังกลัวอยู่นะเนี่ย นี่ก็ไม่รู้ว่าคุณสายฟ้าเนี่ยเขาจะเล่นงานพวกเราไปถึงขนาดไหนอ่ะ
เอ้านี่ก็กล้าเอาอนาคตแฟนมาเสี่ยงเนาะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ คือถ้าเกิดว่าซันเนี่ยยอมรับผิดแทนดาวดาวก็ไม่โอเคเหมือนกัน แล้วดาวก็เชื่อนะว่าถ้าเกิดว่าคุณสายฟ้าเนี่ยใส่ความดาวจนดาวถูกไล่ออกจริงๆซันก็คง ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
โอ้โหน้องดาวเอาอะไรมามั่นใจน้องซันขนาดนั้นกันเนี่ย
เอ้าก็ ที่ดาวยอมคบกับซันก็เพราะว่าดาวรู้ว่าซันเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆไง จริงปะ
พูดจาน่ารักขนาดนี้ ขอกอดจาก turnbuckle หน่อย
ไอ้ซัน
คุณสายฟ้า
คราวเนี้ยแกรอดไปได้นะ ครั้งหน้า ฉันเล่นงานพวกแกหนักแน่
คุณสายฟ้าครับ เอาจริงนะครับ จะอะไรกับพวกผมนักหนาเนี่ย ผู้หญิงในประเทศเราเนี่ยมี30 กว่าล้านคนนะครับคนอื่นไหม
ฉันไม่ได้โกรธเลยนะเว้ย ที่แกสองคนคบกันอะแต่ฉันโกรธที่แกโกหกฉัน หักหน้าฉัน ฉันมันดูโง่ไปเลยไง
โอ้ยคุณสายฟ้าพวกเราขอโทษนะคะแต่ว่า อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
มันไม่ทันแล้ว ถ้าบริษัทเนี่ยยังมีผมอยู่ต้องไม่มีพวกคุณ เข้าใจไหมฮะเฮ้ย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 เปียกหมดแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับคุณสายฟ้าเป็นอะไรไหมครับคือผมไม่ได้ตั้งใจเลยครับ
นี่คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้เล่นครับขอโทษครับขอโทษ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 ครับ
นี่คุณทำเกินไปแล้วเนี่ยฮะ
ไม่เกินขอโทษขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย จักบาทซะบ่จักบาทซะบ่ฮะ
พี่เอิร์ธแต่ขอบคุณมากนะพี่ช่วยไล่มันไปเนี่ย
ก็แค่รำคาญอ่ะ คนบ้าอะไรมายืนบ่นเปล่าเปล่าเปล่าหน้าบ้านคนอื่นเขา คนยิ่งหงุดหงิดอยู่ เฮ้ยไอ้ซัน ข้างในมีส้มตำด้วยฉันตำไว้เยอะเลยเป็นถาดเลยหิวไหมไปกินดิ
เอา
ไม่มีคนกิน
ไป
ไปเลย
บ่ได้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 
อะ
ซุ่มเจ้าไปกินอย่างอื่นโลด
ไปยังอีก
ส้มตำถาดนี้พวกฉันสองคนเหมาหมดแล้วเว้ยจองแล้ว
ใช่
ทั่วทิพย์ทั่วเนี่ย
เฮ้ยบังเอิญตำเจ้านี่แซ่บหลายหลายอีหลี
บ่ต้องมาเบาเลย
โอ้ยอร่อยจริงๆค่ะของพี่โอ๊ตนะคะ อร่อยที่สุดแล้วค่ะ เจ้านั้นนะคะ โอ้โห กินทีสองทีก็เบื่อแล้ว ไม่เหมือนของพี่โอ๊ตนะคะ กินได้ทั้งชีวิต
แม่นเลยจ้า
แล้วจะแบ่งกันหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน ไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต